สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์น ทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่ รวมทั้งเทคนิคต่างๆในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้ก็มาว่าด้วยเรื่องของคอเสื้อนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของตัวเสื้อ ก็มีคอเสื้อเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เสื้อตัวนี้ตัวนั้นสวยขึ้นไหม ก็มีรูปแบบทำที่แตกต่างกันออกไปค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็น แบบเสื้อคอยูดังที่เห็นตามภาพนะคะ ตกแต่งด้วย ผ้าต่างสีก็ดูสวยงามดีค่ะ ซึ่งคอเสื้อแบบนี้ตามท้องตลาดก็ไม่ค่อยเห็นเสื้อผ้านะคะ นอกจากใครที่ต้องการสร้างเอกลักษณ์มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนของคนอื่นก็อาจจะใช้คอแบบนี้แล้วก็ตกแต่ง อาจจะปักหรือว่าทำเป็นชิ้นต่างสี คอแบบนี้ก็จะออกแนวแนวสไตล์ย้อนยุคนะคะ ซึ่งก็จะทำจากแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานให้กดรอยออกมานะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานออกมานะคะ ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง จะสอนแค่วิธีทำคอเสื้อนะคะ เป็นคอยู จากจุดนี้ให้วัดลง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เส้นข้างคอ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ จากจุดนี้นะคะ ก็ให้วัดเข้า สองจุดห้า เซนติเมตร จากเส้นบ่าให้วัดลง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วัดออกมาเป็นสาบเสื้อ สอง เซนติเมตร แล้วก็จากส่วนนี้นะคะ ให้วาดนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็นตัว ยู ค่ะ ลักษณะคล้ายๆตัว ยู ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อคอยูแบบนี้นะคะ แต่ถ้าตามแบบจะใส่แถบ ถ้าตามภาพก็จะเป็นสาบอยู่นะคะ สาบจะอยู่ด้านนอก สาบจะใช้ สามจุดห้า เซนติเมตร ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นคอยูสวยๆ ส่วนชิ้นหลัง คอหลังลึกครึ่งเซนติเมตร เส้นข้างคอ หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็โค้งคอหลัง ถ้าทำสาบก็เท่ากับชิ้นหน้า สาบจะอยู่ด้านนอกค่ะ ก็จะได้เป็นรูปคอยูสวยๆ ตามภาพเลยค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เป็นคอยูสวยๆ ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ